รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าเปลี่ยน สิ้นสุดวันช้านานต้องมาถึง คิดถึงคืน วานก็อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอ จากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมองจะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนกัน วัยเก๋าเล่าอาชีพ วัยเก๋าเล่าอาชีพ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการวัยเก๋าเล่าอาชีพกับผมวีรชัยกาญจนาธิดวนนะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับหลากหลายอาชีพของผู้สูงวัยในด้านต่างๆ เพื่อมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้เกิดเป็นแรงบันดาลใจ เป็นอาชีพเสริมรวมถึงเป็นกิจกรรมยามว่างได้ด้วยนะครับวันนี้คุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมมาช้อปปิ้งไม่ไกลไม่ไกลอยู่แถวๆชานเมืองกรุงเทพมหานคร ผมอยู่ที่แถวๆบางมด ตรงถนนพระราม2คุณผู้ชม ตรงนี้เป็นห้างสรรพสินค้าย่อมๆนะฮะที่หลายๆคนมาช้อปปิ้งตรงนี้ได้เหมือนกัน แต่วันนี้พิเศษกว่านั้น เพราะว่าผมดูจากสื่อเนี่ย เขาแนะนำครับคุณลุงคุณป้าอยู่คู่หนึ่งเป็นวัยเก่าแล้วนะฮะแต่ยังไม่เคยหมดไฟในการที่จะทำงานเพื่อที่จะเลี้ยงดูตัวเอง
ไม่เคยหยุดเรียนรู้ ก้าวสู่วันสดใส
และสร้างความสุขของทั้งสองท่านไปพร้อมๆกัน
มีไว้พร้อมที่จะลุก
ที่สำคัญคือบ่ายวันนี้
กาย แรง
นะครับณวันที่เรากำลังอยู่ตรงนี้ฮะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง
ใจ พร้อมเดินก้าวไปอยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอ
ทั้งสองท่านจะมา ขายของตรงนี้ด้วย แล้วมากกว่านั้นในสื่อเนี่ยยังบอกด้วยว่าคุณลุงคุณป้าบอกว่ามันเป็นความสุขครับตรงไหนมีทาง
ความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมอง
ตรงนั้นก็จะมีร้านของคุณลุงคุณป้าไปได้ทั่วประเทศเลยเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นขายอะไร
จะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนกัน
ขายอย่างไรทำไมถึงไปได้ทั่วประเทศ ถ้าอยากรู้
ก็อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอ
บ่ายวันนี้ ใกล้แล้วล่ะเดี๋ยวขออนุญาตเดินไปดูก่อนว่าคุณลุงคุณป้าตั้งร้านอยู่แถวไหน
จากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมอง
และขายอะไร และทำไมมันถึงมีความสุขได้มากมายขนาดนี้ตามมาเลยครับ
จะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนกัน ก็อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอจากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมองจะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนกัน วัยเก๋าเล่าอาชีพ
แหมเขาบอกว่ามาถึงพระราม2แถวนี้เนี่ยมีไส้กรอกเยอรมันที่แบบ homemade อร่อยๆด้วยนะฮะอยากรู้ต้องน่าจะเป็นเจ้านี้นะครับ สวัสดีลุงอารัตน์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีอ๋อนี่คุณชัยใช่ไหมเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณป้าครับ ครับผมโอ้โห
ครับแหมจำแม่นจำแม่น
ตามมาตามคอลัมน์เลยฮะ
อ๋อครับครับ
นะครับเดี๋ยวบอกผู้ชมก่อนตอนนี้อยู่กับคุณลุงจิมนะครับ คุณลุงอารัตน์วินิจฉัยกุลแล้วก็คุณป้าสุชาดาวินิจฉัยกุลด้วยนะครับ
ครับ
ร้านตรงนี้นี่คืออยู่ตรงนี่จะเรียกว่าร้านถูกไหมฮะ
ก็ได้ครับได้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 
คือเป็นรถทรัคเป็นร้านด้วย
ได้ฮะ
แล้วก็ขับเคลื่อนมาที่นี่ด้วยทุกวัน
คือ ขับไปขับกลับ
ขับไปขับกลับ
ครับ
บ้านอยู่แถวไหนอะครับ
อยู่บางบัวทองครับ
บางบัวทอง
มานี่ก็43กิโล
43 กิโลมา
ครับก็ไกลอยู่
ครับผม
แต่ว่า ก็ลูกค้าโทรตามมาแล้วต้อง
<laughs>
หายไปนานไม่ได้เลยที่เนี่ย
ครับ อ๋อ
ลูกค้าโทรตาม
นะฮะคือมาที่นี่ทุกวันไหมฮะ
ไม่ทุกวันครับ
ไม่ทุกวันหรือว่าสลับที่
คือ 7 วันเนี่ยเราขายที่เนี่ยประมาณสัก3
อือฮึ
ถึง 4 วัน
ครับผม
มีเวลาพัก ซ่อมร่างกายบ้าง อายุมันเหลือน้อยใช่ไหมฮะ
<laughs> อืม ยังแข็งแรงอยู่
ครับก็ต้องทำฮะมัน
<laughs> ครับผม
แล้ววันนี้เรามีโอกาสแล้วก็ทำไป
อ่า นะครับก็ขับมาสองคนคุณลุงคุณป้ามาทุกวันแล้วแต่ว่าเปลี่ยนที่ไปบ้าง
ครับ ครับ
นะฮะเดี๋ยวถามก่อน มีอะไรขายอยู่ในร้านในรถทรัคคันนี้บ้างครับ
อ๋อ คือจุดหลักของเราเนี่ยเราขายไส้กรอกเยอรมัน
อือฮึ ครับ
สาเหตุที่ขายไส้กรอกเยอรมันก็เพราะว่า อันนี้ออกก็ได้นะจะได้
อ่ะโอเค
ชัดหน่อยนะ
เดี๋ยวขออนุญาตเอาถอยคุยกันหน่อยโอเคขอบคุณครับ
มา เอาไส้กรอกเยอรมันเนี่ยมันเป็น สินค้าที่อยู่ในครอบครัวเรา
อ๋ออยู่ในครอบครัวอยู่แล้ว
ครอบครัวเราอยู่แล้วตั้งแต่สมัยคุณตาไปเรียนเยอรมันแล้วได้สูตรมาแล้วก็
อือฮึ
มาทำไส้กรอก รสชาติให้มันเข้าคนไทย
ครับผม
นะแล้วเสร็จเรียบร้อยก็ เราก็จะอยู่เบื้องหลัง
อืม
มาตลอด
อืม
ตั้งแต่ปี 1966เนี่ย1966 นะฮะ
อ๋อตัวไส้กรอกเนี่ยตั้งแต่ปี1966
1966ครับเริ่มออกจำหน่าย
โอ้ก่อนผมเกิดอีกนะ
แล้วออก
<laughs>
จำหน่ายตัวแรกเป็นแฟรงก์เฟิร์เตอร์ต่อมาเนี่ย ก็ส่งตามโรงแรมร้านอาหารซึ่งบางทีเขาก็มาอยาก
อ๋อมีขายส่งด้วย
ขายส่งส่วนใหญ่เสร็จแล้วก็ปรึกษาคุณแม่
ครับ
ว่าเอ๊ะเราควรจะมีซอส
ที่เป็นของเราเองเพราะเราคือ homemade ถูกไหม
เป็นของเราเองฮะเนี่ย เดี๋ยวนี้นี่ซอสนี่นะครับเป็น
อ่า อ๋ออยู่ตรงนี้เลยนี่อ่า
curry ketchup กับมัสตาร์ด
อ่า
แล้วก็มี sauerkraut
อ่า
นะฮะ
นี่แบบนี้เลยนะฮะ
เป็น sauerkraut นะฮะตัวนี้เป็นกะหล่ำดอง
อืม อืม
ซึ่งเป็นสไตล์เยอรมันซอสตัวนี้ หายากครับ
อ๋อครับผม
ในประเทศไทยหากินยากก็พูดง่ายที่เราใช้เวลาหมักเป็นเดือน
อื ม เหรอฮะมันหมากอะไรเม็ดเม็ดนี่คืออะไรครับ
เม็ดมัสตาร์ดครับ
อ๋อเป็นเม็ดมัสตาร์ดเพราะงั้นมันจะเข้มข้นมาก
ครับ โอ้อร่อย
มันจะได้รสชาติของมันเลย
มันได้ feel เดียวกัน
อ่า
อันนี้ก็มะเขือเทศซอสมะเขือเทศแต่ว่าเป็น ketchup เรา
ดีๆแค่จับก็จะข้นๆหน่อยนะ
ปรุงรสชาติเอง
ครับผมนะฮะ
พอได้ที่ซอสแล้วก็มาลองย่างไส้กรอกทานด้วยกัน
ครับ อ่าอ่า
มันก็ได้ ลงตัว
อ่า
นะ
นะฮะ
ลูกเขาก็ออกขายทำ food truck ก่อนเลย
ครับ
แล้ว ผมก็เกษียณแล้วผมก็นั่งอยู่บ้านกับคุณป้าเนี่ย
อืมอืม
ทำธุรกิจมามันก็ เบื่อ
ครับ
พอดีวันหนึ่งเห็นลูกเขาขับรถ food truck ออกไปแป๊บหนึ่งที่คุณป้าเขาเคยพูดเหรอกลับมาแป๊บเดียวกลับมาแล้ว
อืม
ก็ถามว่าวันนี้แม่ถามว่าวันนี้ไม่ไปขายเหรอลูก
อ่าอ่า
บอกขายหมดแล้วจะอะไรขายอีกอ่ะ
<laughs>
ขายหมดแล้ว3 ชั่วโมงขายเกลี้ยงเลย
อ่าของอ่าได้โมเดลมาจากลูกชายนะฮะอืม
ลูกชายก็เขา คิดจะเริ่มธุรกิจตัวนี้
ครับ
ผมสองคนก็เลยไปเอารถฟู้ดทรัคมาคันหนึ่ง
อืม
นะฮะแล้วก็
ครับผม
มาทำ
ก็เลยคิดว่าอาหารเนี่ยลูกชายเอาออกไปแล้วมีลูกค้าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีโอกาสที่จะทำอาหารเดียวกันแต่ว่าเป็นฟู้ดทรัคแบบนี้ไปเสิร์ฟในที่ต่างๆได้
ครับ ครับ แต่คนละ
มันก็น่าจะเป็นไปได้เหมือนกัน
ก็อยู่กันคนละฝั่ง
ครับ
ของกทม
อ่า
ลูกชายอยู่ฝั่งตะวันออกผมอยู่ฝั่งตะวันตก
ครับ ครับครับ
นะก็ขายแต่ว่าในลายเดียวกันนะครับ
จริงๆผมถามย้อนกลับไปนิดนึง
ครับ
ก่อนทั้งคุณลุงกับคุณป้าจะมาเปิดเป็นฟู้ดทรัคแบบนี้
ครับ
ขายทำอะไรมาก่อนทำอาชีพอะไรมาบ้าง
อ๋อ ทำงานบริษัท
ครับ
ทั้งคู่เลย
ครับ
นะผมเป็นสมุห์บัญชี
อ๋อเป็นสมุดบัญชีแล้วคุณป้า
นี่เป็นพนักงาน
ครับ
อยู่ที่เดียวกัน
ในบริษัทเดียวกัน
แผนกเดียวกันด้วยบัญชี
ครับผม
อ่า
แล้วก็เจอกันตรงนั้น
ก็ เจอกันตรงนั้น
แล้วยังไงต่อแล้วอาชีพมันค่อยๆเปลี่ยนแปลงมาจนเป็นแบบนี้ได้ยังไง
ก็ ทำงานอยู่6 ปีเราคิดว่า
ครับ
อย่างเราเนี่ยจะมานั่งเขียนตัวเลขอยู่
อืม
จนแก่เนี่ย มันก็คงไม่ตอบโจทย์
ครับ
ชีวิตเราซึ่งเราชอบทำทุกอย่าง
ครับ
ผมก็เลยตัดสินใจออก
อืม
ก็ทำธุรกิจมาเยอะที่บ้านมีตึกแถว
ครับ ทำอะไรมาบ้างลองไล่หน่อยมีอะไรบ้าง
อ่า ก็ เอาที่บ้านเลยนะตึกแถวที่บ้านก็เปิดร้านทำเบาะรถยนต์
ครับ ทำเบาะรถยนต์
ครับแล้วก็ เปิดร้านอินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ต
ครับแล้วผมก็ไปขายรถมือสอง
รถมือสอง
แล้วก็ส่งรถ
อะไรนะครับ
รถป้ายแดงด้วย
รถป้ายแดงด้วย
ครับก็ทำ
คุณป้าช่วยตอบ
แล้วก็ทำร้านอินเทอร์เน็ตเสร็จแล้วก็ทำร้านอาหารบ้างอะไรตอนนี้ทำหลายๆอย่าง
อ่า อ่า
ก็ มันก็ อายุมันมากขึ้นแล้วก็หยุด
อ่า
พอดีมี
ตั้งแต่งานแรกที่ทำเนี่ยคือคุณป้าก็ช่วยมาด้วยตลอดป่ะครับ
ตลอดตลอด
ตลอดเลยคือทำคู่กันตั้งแต่งานแรกเลย
ครับ
อ่าโอเค
อ่า
แล้วพอทำไปเรื่อยๆแล้วมันยังไงฮะ
ก็
อายุมากขึ้น
อายุมากขึ้นรู้สึก
อืม
หยุด เศรษฐกิจมันตอนนั้นมันก็เริ่มไม่ค่อยดีแล้วคิดว่าเราก็ลองหยุดดู
อืม ครับ อืม
จนกระทั่งลูกเขามาลองคิด
เอา มา
มาลองทำดูแล้วก็เห็นว่าเราก็ทำคู่ไปกับลูกเราจะได้
อ่า
support กัน
ครับ
นะเราที่ว่า
อืม
เราเห็นว่าไส้กรอกเนี่ยมันเป็น product ของครอบครัว เราอยู่แล้วนะฮะ
อืม อืม
แล้วก็ไม่ต้องมานั่งจ่ายกับข้าวไปนั่งทำเสียเวลา
ครับ
นะขายไม่หมดก็ใส่ตู้เย็น
เออจริง
ใช่ไหม
มีตู้เย็นของทุกอย่างมันก็ยังอยู่
มีครบหมดมีเตา ไฟฟ้ามีตู้เย็นมีทุกอย่างครบถ้วนหมด
อ่าฮะอ่าฮะ โอเค
มันก็ ดำเนินการได้
แปลว่าทำมาจนอายุมากขึ้นแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะมันน่าจะปักหลักอะไรสักอย่างพอลูกชายเอาไส้กรอกของคุณอาก็คือน้องสาวของคุณลุงเนี่ยไปเริ่มขายแล้วมันขายหมดเร็วทุกวันก็เลยเริ่มกลับมาคิดว่าถ้าเราไปขายบ้างมันน่าจะเป็นไปได้
ครับ ครับครับ ครับ ใช่ ใช่ใช่
ถูกไหมครับแล้ว มันมาตกลงมาเป็นรถทรัคแบบนี้มันคิดนานไหมฮะ
คือเล่านิดนึง มันมีเสน่ห์ตัวเอง
ครับ
ใครเห็นก็เข้ามาซื้อและสินค้าเราอร่อยด้วย
เออ
ใช่ไหมมันข้อสำคัญพอเสร็จเรียบร้อยลูกค้าก็ต้องมีกิจกรรมของตัวเองอะคุณมีงานเลี้ยงแต่งงานงานสังสรรค์
อ่าจริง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 อ่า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 
ใช่ไหมฮะเขาก็เนี่ยผมรับออกงานนอก
เออใช่ใช่รับออกงานด้วยอ่า
สถานที่ ใช่ไหม ก็ ได้งานบ่อย
อ่าฮะ
แล้วก็มันจะมีพวกอีเวนต์
ครับ
เราอยู่ในสมาคมฟู้ดทรัค
แล้วแบ่งหน้าที่กันยังไงระหว่างคุณลุงกับคุณป้าครับ
คือผมจะ เป็นเชียร์แขก
อ๋อเชียร์แขก เชียร์แขกอยู่หน้าร้านแต่ผมเห็นตอนที่ตั้งร้านนี่คือคุณลุงขับรถมานะ
ผมขับรถมาครับผมหน้าที่ขับรถจัดร้าน
ขับรถจัดร้านเชียร์แขก
นะคุณ เชียร์แขกคุณป้าขาย
คุณป้าทำอะไรครับบอกหน่อย ย่าง ตามออเดอร์ลูกค้าทางนี้เชียร์แล้วส่งแขกมาคุณป้ารับแขก
สินค้าของเราเนี่ยมีลูกค้าพูดเยอะถ้าไม่ลองกินก็ไม่รู้ว่าอร่อย
อย่างนั้นเลยนะฮะ
แล้วก็ต้องติดตามเราตลอด
ครับ
ซื้อกลับบ้านไปเก็บเอาไว้ในตู้เย็น นะซึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งไส้กรอกเราไม่มีสารกันบูด
นี่ชอบตรงนี้
ไม่มีโซเดียมไนเตรตไนไตร นะฮะไม่ใส่สี นะฮะเป็นคลีนอ่ะพูดง่ายนะครับ
เพราะว่า
คนที่กินคีโตอ่ะนะทานได้เลย
แปลว่าคือทุกคนคือรูปแบบการนำเสนอน่าสนใจ
ครับ
อาหารอร่อยและสูตรที่คิดมาก็เป็นสูตรที่เฉพาะตัวจริงๆ
ครับ ครับพอคนอย่างการบินไทยคนรู้จักเยอะครับ
นะฮะแล้วความเป็นวัยเก๋าด้วยไงพอร้านไหนปุ๊บอ๋อร้านคุณลุงคุณป้าร้านนี้เพราะงั้นมันก็แบบติดหูติดตาติดปากติดใจเอาว่าเดี๋ยวขออนุญาตอย่างนี้มาถึงตรงเนี้ยอยากดูเบื้องหลังความอร่อย
รู้จักเยอะ ฮะ
ข้างไปลุยในรถกันหน่อยไหม
ได้ครับได้
ว่าข้างในอ่ะมีอุปกรณ์อะไรบ้างทำอะไรได้แค่ไหนแล้วไอ้ที่บอกมีตู้เย็นเก็บเนี่ยมันอยู่ตรงไหนผมยังหาตู้เย็นไม่เจอเลยนะฮะเดี๋ยวตามคุณลุงข้างบนพร้อมไหมครับ
งั้นเชิญ ข้างบนพร้อมไหมคุณป้า
ข้างบนพร้อมไหมครับ
พร้อมพร้อมพร้อม
เอาพยักหน้าพร้อมแล้วเดี๋ยวตามคุณลุงไปข้างบนกันไปเลยครับ
เชิญครับเชิญเชิญเชิญ
เก่าเล่า
เชิญครับเชิญ
ก็อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอจากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมองที่นำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนกัน ก็อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอจากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมองที่นำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนกัน วัยเก๋าเล่าอาชีพเวลาไม่เคยหยุดเดินเรื่องราวยังดำเนินคุณค่าประสบการณ์เปรียบหนังสือนอกตำราถ่ายทอดและนำพา ให้รุ่นหลัง ได้เรียนรู้
คุณผู้ชมขึ้นไปบนรถแล้วขออนุญาตใส่หน้ากากกันอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นธุรกิจอาหารนะครับเพื่อความสะอาดของลูกค้าที่จะเข้ามาซื้อกับคุณลุงคุณป้าต่อไปด้วยคุณลุงคุณป้าครับขึ้นไปบนรถแล้วจริงๆ พื้นที่มันเท่าไหร่อ่ะกว้างคูณยาวคูณสูงเท่าไหร่ผมว่ามันพื้นที่มันไม่ได้กว้างเลยอ่ะ
ก็กว้างประมาณ1.50 เมตรยาว2 เมตร
ซึ่งมันเท่ากับบูธเวลาเราออกบูธ
พ
exhibition ปกติเลยเนาะ
อกัน
เมตรกว่าคูณ2เมตรแล้วเพดานนี้มันสูงเท่าไหร่ฮะ
1.80 เมตร
2 เมตร 80 เมตร80นะจากพื้นที่เรายืนตรงนี้ใช่ไหม
1.80 เมตร ฮ่า
แล้วทำเมนูอะไรได้บ้างครับบนนี้
อ๋อคือ
<laughs>
เมนูหลักก็คือปิ้งย่างไส้กรอกเยอรมัน
อืม ตรงนี้เป็นเตาปิ้งย่างไส้กรอก
ครับ
ใช่ไหมครับ
แล้วก็จะ
แล้วยังไงอีก
มันจะมีขาหมูเยอรมันด้วยแต่วันเนี้ยเราไม่ได้เอา มาทอดมา
อ๋อวันนี้ ไม่ได้เอามา
ไม่มาทอดมาเพราะว่าบางทีถ้าลูกค้าสั่งแล้วก็เอามา
แล้วมีอะไรตรงไหนอีกครับ
อ๋อนี่ครับ
เนี่ย ในตู้เย็น
เราสินค้าเราใส่มาในตู้เย็น
อ๋ออยู่ในนี้
แต่วันนี้เราเอามาไม่มาก
ขออนุญาตเดินนิดนึง
ได้ครับ
ค่ะจะมีไส้
อ๋อเป็นตู้เย็นแบบฝาบน
ค่ะ
ครับ
ใส่ไส้กรอกฟีดมาค่ะ
คือพอแบบเนี้ย คือจริงๆพอเราทำดูมันก็เหนื่อยนะฮะพื้นที่มันเล็กขับรถมาก็ไกลแล้วเราก็อายุมากขึ้นด้วย
ค่ะ ออกจากบ้านไปเนี่ยนะ
แล้ว
อืม
เตรียมของเตรียมอะไรขึ้นรถมานั่งมาด้วยกันก็มีความสุขแล้วค่ะ
อ๋อ
ได้คุยกันได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลาเลย
มันคือบั้นปลายของชีวิตคู่ที่แบบว่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันมีเงินแค่เท่าไหร่มันก็ซื้อสิ่งนี้ไม่ได้ถ้าเรา
เราเคยคุยกันนะคะว่าเมื่อเราอายุ60เนี่ยเราจะท่องเที่ยวไปด้วยกัน
เออ อืม นี่
ค่ะเราจะท่องเที่ยวไปนู่นไปนี่ด้วยกัน
อ่า
สมเจตนารมณ์เลยครับ
สมเจตนารมณ์นะคะไปทีนี้ไม่ใช่ไปเที่ยวอย่างเดียวนะคะไปแบบมีรายได้ด้วยค่ะ
แล้วนี่ก็ ครับ นี่ไง
ค่ะไปแบบมีรายได้
อ่า โอเค
และมีความสุขด้วยค่ะไปวังน้ำเขียวนะคะ
ครับ
แค่ขับรถมาสูดอากาศตอนเช้านะคะก็กำไรแล้วค่ะยังไม่ได้ขายของเลยนะคะกำไรชีวิตแล้วค่ะ
อ๋อ <laughs> ครับผมส่วนกำไรตัวเงินเนี่ยอยู่ที่รถคันนี้
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะส่วนกำไรชีวิตเนี่ยก็คือการที่ได้ไปไหนด้วยกันสองคนบ่อยๆ
ใช่ค่ะ
ตื่นมายิ่งเจออากาศที่ดีๆเจอภูเขาเจอธรรมชาติมันยิ่งเป็นยาอายุวัฒนาเข้าไปอีก
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะจนตอนนี้จริงๆคุณลุงอ่ะสายตายังขับรถได้อยู่ไหม
พวกผมไปปากช่องขับ
อืม
แป๊บเดียว
นะฮะยังมองชัดอยู่ยังอะไร
สอง ชัดชัดชัด
ยังดีอยู่เนาะ
คุณลุงไม่เป็นโรคอะไรเลยค่ะ
อุ้ยดีเลย
ไปตรวจสุขภาพนะคะไม่เป็นอะไรเลยสักอย่างเดียวค่ะ
เออเออเออแล้วคุณป้า
หมอบอกไม่ต้องมาบ่อย
เป็นค่ะเป็นเบาหวานค่ะ
เป็นอะไรเอ่ย เบาหวาน
อย่างเดียวเลย
ค่ะ
แล้วดูแลกันยังไงเพราะธุรกิจมันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องอาหารการกิน
ดูแลป้าก็ดูแลตัวเองค่ะ
ครับ
โดยการ
คือคุณป้าไม่ซื้อของทาน
อ๋อ
ทำกับข้าวกินเอง
ครับ
ส่วนมากนะคะส่วนมากถ้า
ส่วนมาก
อ่า
ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นค่ะแล้วก็ทำเองแล้วก็
ครับ
ดูคิดว่า อย่างว่ามื้อเช้าอย่างเงี้ยเราก็ทานอาหารที่
อืม
ไม่ควัด
ที่มีประโยชน์สำหรับเรานะคะเราก็รู้สิคะว่ามันอะไรที่มันจะไม่ก่อให้เกิด
<laughs> ครับ อ่า
โทษอ่ะเราก็ดูแลตัวเองค่ะ
นั่นคือเป็นเหตุผลหนึ่งแหละที่ทำให้อาหารที่อยู่บนรถคันนี้ไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่ผงชูรส
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าคนที่ขายเองก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย
ค่ะ
และอยากจะให้สุขภาพของคนที่กินก็สุขภาพดีด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะเพราะงั้นตอนนี้ก็อยากจะมีสุขภาพดีในฐานะคนกินด้วยเหมือนกันวันนี้มีเมนูอะไรให้ผมลองรับประทานได้บ้างครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อ่าครับ
อันนี้เป็น
ไม่ทานเนื้อนะครับ
ไม่อ๋องั้นก็ทานหมูนี่นะคะ
<laughs>
ค่ะเมื่อกี้ถามแล้วมีใครไม่ทานหรือเปล่าอันนี้นะคะนี่เป็นหมูกระเทียมค่ะพริกขี้หนู
อ่า ครับ หมูกระเทียม ครับผม
แล้วก็ลมควัน
อืม
อันนี้เป็นเนื้อลูกวัวค่ะ
ได้
ต้องแยกไว้เลย
โอเคงั้นผมไม่ทานเนื้อครับ
โอเค โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวแยกเนื้อไว้ต่างหากนะคะได้ค่ะ
ได้ได้ครับ
อ่าครับ
คุณป้าผมขอสักจานหนึ่งเดี๋ยวผมขอลงไปชิมข้างล่าง
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ได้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 
เดี๋ยวได้เห็นแล้วว่าคุณป้าทำยังไงบ้างหยิบจานหยิบช้อนต่างๆนะครับ นี่แล้วก็คือทุกอย่าง มันจบอยู่ในพื้นที่สี่เหลี่ยมเล็กๆจริงๆเวลาคิดเราต้องคิดถึงความเป็นสี่เหลี่ยมด้วยไหมฮะ
คือ เราจะต้องจัดของเนี่ยเพื่อให้เราทำงานได้สะดวก
ครับผม
หยิบจับได้สะดวกวางกล่องวางตรงนี้มีดเขียงวางยังไงซอสหยิบยังไงตักยังไง
ครับผม
นะฮะตังทอนยังไงอะไรเงี้ยนะฮะ แต่เราก็ทุกอย่างเราจะ ปิดอย่างที่ว่าจะซื้อกลับบ้าน
ครับ
นะแล้วก็มีถุงใส่แพ็คมัดเรียบร้อย นะถ้าไม่ย่างเราก็ ทำซอสให้เขาไปด้วย
โอเค
เพราะว่า ไอ้ เป็น signature ของเราอยู่แล้วเรื่องซอสเนี่ย
ครับ ตอนนี้คุณป้า นะครับพร้อมเสิร์ฟสำหรับเมนูนี้นะครับโอเค
หั่น
ได้ครับ โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวขออนุญาตลงไปชิมด้านล่างหน้ารถกันนะครับ
เก่าเล่าอาชีพเดินเรื่องราวยังดำเนินคุณค่าประสบการณ์เปรียบหนังสือนอกตำราถ่ายทอดและนำพา ให้รุ่นหลัง ได้เรียนรู้ ก็อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอ จากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมองจะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนเดิม ก็อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอจากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมองจะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนกัน วัยเก่าเล่าอาชีพเดินเรื่องราวยังดำเนินคุณค่าประสบการณ์เปรียบหนังสือนอกตำราถ่ายทอด และนำพา ให้รุ่นหลัง ได้เรียนรู้
ครับสวัสดีครับสวัสดีไส้กรอกเยอรมันครับสวัสดีครับฮะวันนี้ นำเสนอไส้กรอกนะครับมีหมูกระเทียมมีไส้กรอกพริกไทยสดพริกขี้หนูสดลมควันเนื้อลูกวัวและมีขาหมูเยอรมันนะครับ หลังจากที่ลูกค้าสั่งแล้วเนี่ยนะฮะอันนี้เป็น หลังจากที่เราหั่นไว้เรียบร้อยนะครับเป็นไส้กรอกหมูกระเทียมแล้วก็ไส้กรอกพริกขี้หนูแล้วก็
อืม
เป็นไส้กรอกแฟรงก์เฟิร์เตอร์ซึ่งเป็นตัว original ของเรานะครับ
อ่า
แต่ก็มีจุดช็อตเด็ดนะครับถ้าใครทานเนื้อลูกวัวนะอันนี้เป็นเนื้อลูกวัวแท้ๆเป็นวิวนะครับ
อ่าฮะ อืม
หานุ่มอร่อยนะครับ
อือฮึ
ครับ
โอเคนี่คือบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะฮะเวลา
แค่ ครับแค่นั้นไม่พอแค่นั้นไม่พอ
อ๋อยังไม่พออีกเหรอฮะ <laughs> โอเคนี่ไงการเชียร์แขกจริงๆอ่ะเชียร์ให้สุดครับเชียร์ให้สุด
ไม่พอครับจะพูดถึงซอสเลย ซอสนะครับ
อ่า
อันเนี้ยเปิดมาปุ๊บ
อ๋อ แบบ 2 in 1
เอาคุณชายเถิบนิดนึง
อ่ะโอเค
อันนี้เป็น curry
<laughs>
ketchup
อ่าฮะ
มัสตาร์ด
อ่า
อันนี้เป็น sauerkraut
ครับผม
นะครับรวมมาอยู่ในถ้วย นะครับ
อ๋อ
ถ้าทานไส้กรอกแล้ว หาซอสไปด้วยเนี่ยมันก็ได้ คุณภาพ ยังไม่ค่อยคับแก้วเท่าไหร่นะต้องคับแก้วเลยนะฮะ
<laughs> โอเค
แล้วถ้าทานเสร็จแล้ว
ครับ
รู้สึกเลี่ยน
อืม
เพราะมันเป็นเนื้อสัตว์
อืม
นี่ครับ เป็น อันนี้เป็น sauerkraut
อืม
นะครับมีสารช่วยย่อย
อ่าฮะ อืม
เนื้อสัตว์ นะฮะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะครับเห็นเป็นผักดองเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับคราวนี้
ครับ อ่า ครับผมโอเค
เชิญ
อันนี้เชียร์หมดหรือยังครับ
เชียร์เรียบร้อยครับ
<laughs> โอเคคือบรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับ
โอเค
เพราะว่าจะมาอยู่ในช่วงท้ายเนี่ย จะได้เห็นว่าจริงๆ คุณป้าเนี่ยจะเหนื่อยอยู่ข้างบนมากเลย ส่วนคุณลุงเนี่ยจะอยู่ด้านล่างช่วยเชียร์ช่วยขายคอยอธิบายนะครับว่ามีเมนูอะไรหรือวันนี้ อย่างวันนี้ไม่มีขาหมูนะฮะ แต่ว่าถ้าวันอื่นมันจะมีแน่นอนนะฮะ วันนี้ก็เลยมาดูลักษณะแบบนี้ต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวขออนุญาตสมมุติผมเป็นลูกค้าผมสนใจแล้ว
ครับ
นะครับ ผมขออนุญาตชิมตัว original ก่อน original คือน่าจะเป็นตัวนี้
ตัว frankfurter นี่ครับ
Frankfurter นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตชิมนิดหนึ่ง
ครับ
เขาบอกว่ามาที่ตรงนี้อร่อยมาก จิ้มอากาศอะไรดีครับ
อ๋อนี่เลย
โอเค เป็น ketchup แบบนี้นะครับ กับมัสตาร์ดใช่ไหมครับ คู่กันเลยฮะ
อ๋อได้เลยฮะ
เอาละฮะ แบบนี้นี่ โอ้ไส้กรอกอร่อย เหมือนอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นรายการเลย แล้วไปเจอซอสมะเขือเทศที่เป็น ketchup เนี่ยยิ่งข้น แล้วก็มัสตาร์ดก็มันจะมีความหอมใช่ไหมฮะขึ้นจมูกดีแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตชิมต่อท้ายรายการกับทีมงาน ซึ่งตอนนี้มีอีกหลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจมาก ตรงนี้เขามีลูกชิ้นเป็นไส้กรอกเป็นเนื้อลูกวัวด้วย
มันวัวเป็นวิว
นะฮะ คุณป้า กับคุณลุง ทำมาจนถึงวันนี้ จริง ๆ อย่างที่คุยไปก็คือเป็นความสุขที่ได้ทำ
ครับ
ร่วมกันทั้งสองท่านใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วคิดว่าจะทำต่อไปอีกนานเท่าไหร่ฮะ
ก็คิดว่า จะทำไปจนกว่าคิดว่าเราจะ ไม่ไหว
อือฮึ
หรือเหนื่อยมากกว่านี้มันเหนื่อยรู้สึกเหนื่อยก็เราจะพักแล้ว
อือฮึ อือฮึ
เราไม่ได้ขายอาทิตย์หนึ่งเราไม่ได้ขายทุกวัน
ครับ
3-4 วันต่ออาทิตย์นะฮะ
ครับผม
ก็ที่เหลือก็พักผ่อนบ้าง
ครับ
ซ่อมแซมร่างกาย
ครับอืม
ก็ปลูกต้นหมากรากไม้อยู่ที่บ้าน
ครับ อืม
ก็ <coughs> ได้ความสุขเล็กน้อย
ครับ
ครับ
วันวันหนึ่งนอนกี่ชั่วโมงครับคุณป้า
ก็ประมาณ7 ชั่วโมง
<laughs> ปกติ
ปกติ
นะครับ อย่างตรงนี้ขึ้นมาก็คือเปิดร้านตอนบ่าย
ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วก็แล้วแต่ว่าจะไปจัดงานที่ไหนอะไรยังไงก็เป็นช่วงเวลาที่ต้องจัดของ แล้วก็ไปตามเวลาที่ลูกค้ากำหนดด้วยนะครับ มาจนถึงวันนี้นี่ จะทำต่อไปเรื่อยๆจนแล้วตอนนี้ลูกก็ไฟเขียวหมดทุกคนละ
โอเค
โอเคละไม่มีปัญหา
โอเคครับ
กับใครเลย
ครับ
นะครับ จริงๆแล้วความสุขตรงนี้มัน มันอยู่ที่ตัวเงินไหมมันอยู่ที่กำไรไหมหรือมันอยู่ที่ไหนฮะ
เงินก็สำคัญนะคะ
ครับผม
เราจะขายของเราก็ต้องได้กำไร
ใช่ใช่ธุรกิจอยู่ได้
ค่ะแต่ที่ ใช่ค่ะแต่ที่สำคัญคือเรามีความสุขกับการขายค่ะ
ครับ
ค่ะสนุกมากเลย
อืม อืม
ได้พบผู้คน
ครับ
ได้เจอเพื่อนร่วมอาชีพ
ครับ
ได้มิตรที่ดีเยอะแยะเลยค่ะ
อืมคือยังรักในการขายยังรักในการบริการลูกค้าที่เข้ามาแล้วก็คอยเสิร์ฟอาหารเมนูอร่อยๆให้กับหลายๆคนในสถานที่แตกต่างกันออกไป
ครับ ครับ
มันก็เลยกลายเป็นเสน่ห์และทำให้ทั้งสองท่านได้มีโอกาสท่องเที่ยวแล้วก็ใช้ชีวิตในช่วงบั้นปลายชีวิต
ครับ
ด้วยกันอย่างมีความสุขอย่างเช่นที่บอกตื่นมาตอนเช้าอากาศดีๆอยู่ท่ามกลางธรรมชาติมันก็คือกำไรโดยที่ยังไม่ต้องขายของได้เงินด้วยซ้ำไป
ครับ
ค่ะ
นะฮะสุดท้ายนะครับอยากให้คุณลุงเป็นตัวแทนบอกกับคุณผู้ชมที่ชมรายการหน่อยนะครับว่าอยากมีความสุขในบั้นปลายชีวิตในวัยเกษียณจะคิดยังไงจะเริ่มยังไงกับชีวิตได้บ้างครับเชิญคุณลุงครับ
ครับ ทุกวันนี้นะครับผมก็ ขายไส้กรอกเยอรมันนะ สิ่งที่ผมได้จากการขายไส้กรอกเยอรมันบนรถฟู้ดทรัคเนี่ย ผมก็ได้ความสุข ไอ้เงินเนี่ยคือปัจจัยที่ว่ามันต้องได้อยู่แล้วแต่เราได้พบผู้คน เราได้ มี connection นะได้รู้จักคนมากขึ้นแล้วก็ ทำให้คนรู้จักไส้กรอกเราซึ่งไม่มีสารกันบูด นะฮะเป็นไส้กรอกที่ น่าทานสะอาด นะครับท่านผู้ชมครับ มี ใครยังคิดไม่ออกที่จะมีอาชีพ นะลองดูผม สร้างโอกาสให้ตัวเองครับที่จะมาขายไส้กรอก ผมมีสโลแกน โอกาสก็เหมือนไอศกรีมถ้าไม่รีบกินก็ละลายนะครับเพราะนั้นคุณล่ะคุณหาโอกาสนะครับ หาโอกาสนะครับที่จะสร้างอาชีพของคุณ
ครับคุณลุงก็เปิดโอกาสให้นะครับสำหรับใครที่อาจจะมีความฝันของตัวเองอาจจะมีโอกาสของตัวเองก็สามารถที่จะใช้โอกาสตรงนั้นได้หรือว่าถ้าเกิดว่ายังมองไม่เห็นโอกาสเหล่านั้นก็สามารถที่จะสนใจในเรื่องของลักษณะการทำธุรกิจแบบนี้เป็นความฝันคล้ายๆการติดต่อคุณลุงมาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอย่างที่คุณลุงบอกคือโอกาสเหมือนไอศครีมครับไม่กินมันก็ละลายและถ้าโอกาสยังไม่เดินมาหาเรารีบเดินไปหามันก่อนก่อนที่เราจะไม่มีแรงที่จะเดินไปหามันนะครับวันนี้ฝากเอาไว้จากคุณลุงคุณป้าทั้งสองท่านคุณลุงจิมอารัตน์แล้วก็รวมไปถึงคุณป้าสุชาดาวินิจฉัยกุลที่ให้เรามามีความสุขกับอาชีพของวัยเก๋าในวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือเนื้อหารายการนะครับของวัยเก๋าเล่าอาชีพครับกับผมวิรชัยกาญจนทิดวรนะครับติดตามได้เป็นประจำนะครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะครับวันนี้เรา3คนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วัยเก๋าเล่าอาชีพ อยากจะชวนดูหากเวลามีมากพอ ความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิต หาเรื่องราวประสบการณ์หลากหลายเรื่องราว